สวัสดีนะคะเพื่อนๆวันนี้พี่ศิริพานเพื่อนเข้าครัว วันนี้เราจะมาทำเมนูแกงพะแนงหมูนะคะ ก่อนอื่นพี่ศิริก็จะใช้น้ำกะทิเนาะส่วนหนึ่ง ใช้เพื่อผัดเครื่องแกงเนาะเพื่อน วันนี้พี่ศิริก็มาอยู่ที่ ครัวบ้านสวนนะคะ พอน้ำกะทิเราเดือดแล้วนะคะเพื่อนพี่ศิริก็จะใช้ พริกเครื่องแกง พริกเครื่องแกงประมาณนี้ ที่บ้านสวนพี่ศิริเนาะ พริกเครื่องแกงจะเป็นพริกเครื่องแกงที่ หอมอร่อยนะเพื่อนนะ เพราะว่า ร้านที่ทำ พริกเครื่องแกงเนี่ยทำพริกแกงเนี่ย ก็อยู่ไม่ไกลจากบ้านพี่ศิรินะคะ แล้วก็เขาก็ ทำขายเอง เนาะใช้วัสดุ ทั้งตะไคร้ข่า พริก หอมแดงกระเทียม นะก็เป็นชาวบ้านอยู่แถวนี้นะเพื่อนๆที่ ปลูกเองนะคะ ก็ทุกอย่างก็ ปลอดสารแล้วก็ปลอดภัยนะ ไม่เหมือนที่เราอยู่ใน กรุงเทพนะเพื่อนๆนะ ก็จะ ค่อนข้างระมัดระวังเรื่อง การปนเปื้อน เพื่อนๆจะเห็นว่าพริกเครื่องแกงก็ เริ่มมีการ สุกและแตกมันเนาะพี่ศิริก็จะใส่เนื้อหมูลงไปเลย ค่ะ พอเนื้อหมูสุกไปได้สักประมาณ 50% เนาะเราจะใส่ กะทิส่วนหนึ่งลงไป ใช้ไฟแรงเลยนะคะเพื่อนๆในช่วงระหว่างที่เรา เติมน้ำกะทิแล้วก็ผัด เนื้อหมูนะคะ ผัดให้เข้าเครื่องแกง ใครที่ไม่ชอบเข้มข้นเราก็เติมน้ำนะคะ พี่สีก็จะเติมน้ำให้น้ำเยอะนิดนึง เราก็จะปล่อยให้น้ำกะทิ ตุ๋นเนื้อหมูให้นิ่มนะคะ ตอนนี้เราก็ ตุ๋นน้ำ ใช้น้ำแกงตุ๋นเนื้อหมูเราก็เริ่ม นิ่มแล้วนะเพื่อนเนาะ เสร็จแล้วพี่สีก็จะเติมใบมะกรูดลงไปหน่อยนะคะ ใบมะกรูดหั่น ฉีกก็ได้นะหั่นก็ได้นะใส่ไปให้ความหอมเนาะเพื่อน เราก็ปรุงรสชาติเลยนะคะ ใครชอบรสไหนแบบไหนก็ใส่ลงไปนะเพื่อนนะ พี่ศิริก็จะใช้ น้ำตาลประมาณนี้นั่นเพื่อน ตาลเป็นน้ำตาล มะพร้าวนี่นะคะเพื่อน น้ำตาล โตนด แล้วก็น้ำปลา ใช้น้ำปลานั้นเพื่อนนะ พี่ศิริจะใช้น้ำปลาประมาณก็กะเอานะ ประมาณ2ช้อน แล้วก็ผงปรุงรสดี1ช้อน เรียบร้อย เราก็ ผัดให้น้ำตาลละลาย แกงพะแนงเนี่ยนะเพื่อนๆนะ เป็นสิ่งที่ง่ายนะ ถ้าเครื่องแกงอร่อยนะเพื่อนๆยังไงแกงเราก็อร่อยถ้าเครื่องแกงไม่อร่อย นะเครื่องแกงไม่กลมกล่อมไม่อร่อย เรา ปรุงยังไงก็ไม่อร่อยนะเพื่อนนะ ต้องขึ้นอยู่กับเครื่องแกงพี่ศิริขอชิมหน่อยนะคะ ว้าว อร่อยแล้วเพื่อนๆ เมื่อเราชิมรสชาติพร้อมเสิร์ฟเราก็ใส่มะเขือพวงลงไป เห็นไหมคะ แกงพะแนงของพี่ศิริวันนี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะเพื่อน ใครหิวก็แวะมานะคะ เป็นไงคะ พร้อมเสิร์ฟสวยงาม รสชาติอร่อยกลมกล่อมเพราะว่าเครื่องแกงอร่อย เดือดปุดๆอยู่นะเพื่อนๆเนาะโอ้ อร่อยอร่อยเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะพร้อมเสิร์ฟนะจ๊ะยั่วๆเลยค่ะ ใครหิวก็แวะมานะคะ สำหรับเมนูนี้ถ้าเพื่อนๆชอบก็ตักข้าวมาราดเลยค่ะ เจอกันใหม่เมนูหน้านะคะสวัสดีนะคะเพื่อนๆ